โอเคก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่ในช่อง Lisa Slot X2 นะคะ ตอนนี้ Lisa มาอยู่ในเกม Treasure of aztec นะคะ หรือว่าสาวถ้ำสาวใจของเรานั่นเองนะคะ วันนี้ Lisa มาเล่นอยู่ที่ Megagame 65 นะคะทุกคน พกงบมา 170 บาทนะทุกคนมาเล่นตามตารางกลุ่ม Golden Time นะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากจะเข้ากลุ่ม Golden Time นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ โอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะคะทุกคนอ่ะ ทุน 170 นะคะลีก็จะ bet อยู่ที่ 1 แล้วกันทุกคน auto ไป 30 หมุนแล้วกันทุกคนนะ ลองเชิงไปก่อนนะอ่ะ ทุน 170 นะคะลีก็จะไม่ bet เยอะเกินไปนะลีก็จะไล่ bet เอานะด้วยกันเริ่ม ที่ bet 1แล้วกันทุกคนนะไม่เสียหายนะ เรียกว่าเริ่มนะทุกคนนะลองเชิงไปก่อนนะ ก็เดี๋ยวถ้าเกมเพิ่มแตกเพิ่มหรืออะไรอย่างนี้นะคะลิจะเพิ่ม bet เอาละกันนะทุกคน ก็หมุนไป 30 หมุนนะคะ ทุกคนยังไม่หมุนเยอะนะ เพราะว่าลองเชิงด้วยการ bet 1นะ ก็ จะไม่ auto เยอะเท่าไหร่ทุกคนนะ ลองสลับปรับเปลี่ยนกันไปนะคะ วันนี้สาวถ้ำของเรานะ ต้องปัวปังนะแม่นะ ก็เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่เคยเล่นเนาะอยากจะแบบลองเล่นอะไรแบบนี้ก็รีแนะนำนะทุกคนว่าให้ลองสาวถ้ำก่อนนะ สาวถ้ำเป็นเกมที่เหมาะกับคนที่ไม่เคยเล่นนะคะ แล้วก็ทุนน้อยอะไรแบบนี้นะทุกคนนะ ก็ สามารถนะคะ แนะนำเลยอะใช้คำว่าแนะนำดีกว่าก็คือสาวถ้ำดีกว่านะทุกคนนะเกมอื่นนะคะลิไม่รู้ว่าสถานการณ์เป็นยังไง เพราะว่าหน้าทองสวย bet 3ทุกคน อ่ะตอนนี้นะคะเกินคาดนะ กระโดดมาอยู่ที่100อ๋อทุน170นะทุกคนกระโดดมา250แล้วทุกคนอ่ะโอเค เลิศอยู่นะแม่อ่ะ ก็ช่วงนี้นะคะไม่ได้ไปเกมแมวนะ ก็แมวไม่เปิดรับนะแม่ตอนนี้ก็ ถือว่าไม่ได้เป็นลูกรักแล้วนะ <laughs> ลูกรักตอนนี้ก็น่าจะเป็นสาวถ้ำนะทุกคนนะ ลูกรักตอนนี้คือกลายเป็นของลูกพี่นุกแล้วอะไรอย่างงี้พี่นุกแล้วนะ คือแบบ อิจฉาเล่นทีไรก็นะปังตลอดเลยนะลิไปเล่นก็คือ ไม่ได้แม่ เกมก็เลือกคนนะแม่ไม่ใช่ว่าเราเลือกเกมแล้วเล่นเกมจะเลือกเราไม่ใช่อย่างนั้นนะแม่นะ <laughs> คิดผิดคิดใหม่ได้เลยนะแม่ ก็สวัสดีเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกด้วยนะคะ สวัสดีนะคะ แล้วก็ ฝากกดติดตามนะคะ ช่อง Lisa Slot X2 ด้วยนะคะ แล้วก็จิ้มไปที่หน้าโปรไฟล์นะ กดติดตามช่องสำรองของลีด้วยแล้วกันนะคะเพื่อนๆอู้ ได้เข้าฟรีเกมแล้วแม่ จัดไปค่ะแม่อะ bet 3นะทุกคนได้เข้าก็ดีใจนะแม่นะแต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้ก็ต้อง แตกด้วยนะแม่นะ อ่ะตอนนี้เรา จะบอกว่าตามทุนนะอยู่ทุกคน <laughs> จะบอกว่าตามทุนอ่ะตอนนี้ก็ไล่เริ่มทันแล้วทุกคนนะ ไล่ทันแล้วอ่ะเหลือ7หมุน ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากจะให้เล่นเกมอะไรนะสามารถคอมเมนต์พูดคุยได้นะทุกคนนะ ขอกันเข้ามาได้เลยนะทุกคน เฮ้ย A K ไม่ใช่ จะบอกว่า <laughs> เคมาเฉยจะบอกว่าหน้าเขียวนะทุกคนไม่เข้าเฉยอ่ะไม่เป็นไรเหลือ4หมุนทุกคนขุมทรัพย์ของเรายังอยู่นะ ยังอยู่โอ้โหวายอยู่ช่องบีด คุณแม่1หมุนสุดท้ายค่ะแม่ อ๋อเกลือนะเนี่ย ฟรีเกมรอบนี้นะคะทุกคนก็ได้มา1ได้มา 94.50 นะทุกคนอ่ะ โอเคได้อยู่ทุกคนไม่รู้ว่าเสียงเบาไหมนะทุกคนเสียงเบาเสียงดังยังไงก็แนะนำทุกคน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะบอกลีได้นะทุกคนนะ คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะว่าลีเสียงดังหน่อยดิ ลีเอาเสียงขึ้นหน่อยสิอะไรเงี้ยเสียงเบาเสียงดังก็บอกกันหน่อยละกันนะทุกคนนะ เพราะว่าบางทีเล่นไปไม่ได้ฟังเสียงตัวเองไงทุกคนก็จะแบบ ไม่รู้ว่าเสียงดังเสียงเบาอะไรแค่ไหนนะ อ่ะหน้าแดงมานะ หมดรอบนะคะแม่1หมุนสุดท้าย โอเค <laughs> อ่ะลีขอเปลี่ยนนะมัน bet 50เอ้ย bet 5โอ้ย bet 50อะไรก่อน หัวจะปวด bet 5ทุกคนนะ มาค่ะแม่ bet 5เราต้องรอดนะ ไม่รู้จะขยับไปได้ไหมทุกคนแต่ว่าก็ลองไล่ๆไปเรื่อยๆแล้วกันนะ คือวันนี้แบบเล่นแบบใจเย็นมากแล้วนะแม่ หน้าแดงคือออกบ่อยมากวันนี้ทุกคน วันนี้คือหน้าแดงออกบ่อยมากนะ อ่ะเหมือนจะขยับมาตามทุนเหมือนเดิมนะทุกคน สวัสดีเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกด้วยนะคะทุกคน ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ก็ใครที่รับชมอยู่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามนะคะเพื่อไม่พลาดเกมใหม่ๆก็ กดกระดิ่งนะคะเปิดการแจ้งเตือนไว้เลยนะแม่นะจะได้ เป็นคนมาดู เกมที่ลงเป็นคนแรกนะแม่นะ เพราะว่า ถ้าเดือนหน้านะทุกคนนะช่องลีนะคะ มีการรับชมครบ 1,000 คนดูนะคะลิจะมีแจกเครดิตฟรีนะคะเพื่อนๆใครที่เป็นแฟนคลับนะคะอยากได้เครดิตฟรีก็นะ อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ลิด้วยแล้วกันนะทุกคนนะ ลิขอเปลี่ยน bet ลดลงมาเป็น bet 3นะทุกคน ก็หมุนไป30หมุนค่ะแม่ก็วันนี้เกมสาวถ้ำของเราก็รู้สึกว่าขึ้นขึ้นลงลงนะทุกคนก็ตามไม่ทันแล้วเนี่ยตอนนี้ คือเราก็ต้องดูสถานการณ์นะว่าจะสามารถ พลิกแพลงเกมไปได้มากน้อยแค่ไหนนะทุกคน ไม่รู้ว่าจะรอดไหมตอนแรกก็เกมเหมือนมาดีนะทุกคนนะ สรุปแล้วก็ วนกลับไปที่เดิมทุกคนเอ้ย เหลือ123ทุกคนนะ comeback หรือเปล่า สาวถ้ำจะได้รู้เรื่องกระเบื้องแตกไปเลยค่ะแม่ <laughs> หลูเหลืองหลูเหลืองกระเบื้องแตก เพื่อนๆคนไหนใจดีก็ฝากกดแชร์ด้วยละกันนะทุกคนนะ หลูเหลือง งูเหลือ ยังไง comeback ไหม โอ้โห ยังไง แม่ คุณแม่โอ้โหขัดหน้าม่วง What the fuck What the fuck ทุกคนก็สาวถ้ำนะ มีคนบอกให้ลิบอกเวลาด้วยอ่ะ ก็สาวถ้ำนะคะวันนี้ก็ลิเล่นช่วงประมาณ9 โมงนะคะทุกคน9 โมงถึงเที่ยงนะทุกคนนะ สาวถ้ำนะกำลังมาทุกคนนะ มาดูกันอ่ะลิขอเปลี่ยน bet หน่อยละกันทุกคนเพิ่มมาเป็น bet 6อ่ะ ถือว่าไม่ได้เพิ่มแต่ว่าอยากเปลี่ยน bet เพิ่มขึ้นก็จะได้เพิ่มโอกาสในการแตกนะคะทุกคน ช่วงเวลาก็เนี่ยแหละค่ะทุกคน9 โมงถึงเที่ยงนะสาวถ้ำของเรายามเช้านะทุกคน ยามเช้า มาค่ะแม่ ยามเช้าก็มา ดูซิว่าจะรอดไหมทุกคนยามเช้าของเรานะ ต้องรอดแหละ รอดหรือเปล่าไม่รู้นะคะแม่จังหวะนี้คือแบบ อุ้ยเอสวยงามมาก comeback หรือเปล่า comeback หรือเปล่า ไอ้ยะ ขอร้องแหละขึ้นแล้วอย่าลงได้ไหม <laughs> ค่อยๆลงแล้วกันนะ คือวันนี้ก็ตอนช่วงเช้านะทุกคนนะ ได้มากกว่าทุนก็พอแล้วนะ เฮ้ยหน้าม่วง หน้าม่วง หน้าม่วงง่วงได้ไง <laughs> หน้าม่วงง่วงได้ไง บางคนบอกเสียงลีเบาทุกคนนะ ลีก็ ว่าเพื่อนๆน่าจะลืมเอาเสียงขึ้นนะ <laughs> เพื่อนๆพี่ๆน่าจะลืมเอาเสียงขึ้นนะ เพราะว่าลีว่าปรับเสียงดังมากแล้วนะเนี่ย ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองเอาเสียงขึ้นนิดนึงเนาะ เสียงมือถือ <laughs> จริงๆนะ คือแบบสาวทำ comeback แล้วไง คือมันต้องใช้เวลานะ เพราะว่าทุนเราไม่ได้เอามาเยอะนะทุกคนนะ ต้องค่อยๆเล่นไปนะแม่ ไปค่ะแม่ เดี๋ยวว่าจะไปดูนะ ช่วงเย็นจะเล่นอะไรก็รอติดตามชมแล้วกันทุกคนนะ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> ต้องไปดูในตารางกลุ่ม Golden Time นะเพื่อนๆ เพื่อนๆบางคนก็ไม่รู้ว่ากลุ่ม Golden Time คืออะไรนะ อุ้ยสวยเจ กลุ่ม Golden Time นะคะ จะเป็นตาราง จะเป็นกลุ่มบอกตารางเวลาการเล่นเกมนะทุกคนนะ จะบอกช่วงเวลาของการเล่นเกมว่าคนเล่นช่วงไหนดีอะ ก็เป็นการตัดสินใจ ช่วยให้เราแบบตัดสินใจง่ายขึ้นอะไรแบบนี้มากกว่า ก็ใครที่อยากจะเข้ากลุ่มก็ลิงก์ใต้คลิปนะคะแม่ เพื่อไม่พลาดนะ เกม แต่ละช่วงเวลานะ มันจะมีบอกทุกคน อ่ะ จบนะคะ 6หมุน เอ้ย ไม่ใช่ เบ็ด6นะ จบนะแม่ อ่ะ เดี๋ยวลิจะเพิ่มเบ็ดละกันนะทุกคน เอาเป็น รถดีกว่าไหม อ่ะ รถซื้อฟีเจอร์ละกันทุกคนนะ เบ็ด1ซื้อฟีเจอร์ก็เท่ากับไม้ละ50นะทุกคน โอเค ก็ถือว่าซื้อล้างหน้ากระดานนะคะทุกคน ล้างหน้ากระดานอันนี้ มา เรามาดูกันว่าวันนี้นะทุกคน หลังจากที่ล้างหน้ากระดานเสร็จแล้วนะ สาวทำสาวใจของเรานะแม่ อะ ยังไง ยังไง ไหลไหม ไหลเฉยวันนี้ โอ้เหลือ6หมุน คุมทรัพย์ของคุมทรัพย์นะ คุมทรัพย์ โอเคทุกคนเหลือ6หมุนยังเหลือเฟือ เหลือเฟือ ได้เขาเรียกว่าอะไรได้ทุนกลับคืนและพร้อมกับ กำไรนะคะแม่สวยงาม เสียดายมากทุกคนไม้นี้น่าจะเป็นแบบไม้ละ10หรือ20ไปเลยนะ ไม้ละ1โอเคไม่เป็นไรทุกคนถือว่าเราทำได้ดีอยู่ ได้ดีอยู่ทุกคน อันนี้ไม้นี้คือได้กำไรนะ ถือว่าเกมมาดีนะทุกคน2โอ้หมดแล้วนะทุกคนนะ ทุกคนไม้นี้นะคะถือว่าได้กำไร ตีไปกำไร100นะทุกคน ทุนก็747ไป ล้างเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวลีจะ ลอง เพิ่มเบ็ดแล้วกันนะทุกคนนะเอาสักเบ็ด เท่าไหร่ดีอะเบ็ด7แล้วกันทุกคนนะ auto ไป30หมุนทุกคนเทอร์โบยังเปิดเหมือนเดิมนะอันนี้ ไปค่ะแม่ ตอนนี้คือเสียงก็เริ่มกลับมา คือเขาเรียกว่าจะสมบูรณ์แล้วทุกคนนะก็ประมาณ 98% 2% ยังมีเสมหะอยู่อะไรแบบนี้ก็รู้สึกว่าพูดแล้วก็ไม่มีเสมหะติดอยู่ที่โคตรงจมูกตรงคออะไรแบบนี้ทุกคนนะ พูดติดอ่างแล้วตอนเนี้ย แต่ถ้าพูดเยอะก็อาจจะมีบ้างทุกคนนะมันเหมือนอาการเริ่มดีขึ้นตามลำดับวันมากกว่าทุกคนลองโควิดอะ ยังไงยังไงยังไง ดีตามลำดับนะ ไม่มียารักษาแต่ว่าดีขึ้นตามลำดับวัน จากความรู้สึกตัวเองที่เป็นอยู่นะตอนนี้ ก็จะ2 เดือนแล้วทุกคนอะ <laughs> จริงๆนะ เป็นตั้งแต่มิถุนาทุกคนตอนนี้ก็กรกฎาแล้วแม่ จะหมดเดือนกรกฎาแล้ว ก็ถือว่า2 เดือนเลยนะ ลองโควิดคือเป็นนานมากแต่ว่ามันไม่มีเชื้อนะทุกคน ไม่ติดต่อแล้วจ้ะแม่เพราะว่าเชื้อมันตายไปตั้งแต่14วันที่แล้วนะ14วันเดือนที่แล้วอะใช้คำว่าเดือนที่แล้วดีกว่า <laughs> เพราะว่ามันจะ2 เดือนแล้วไงทุกคน อ่ะ bet 7ทุกคนไม่ค่อยปังว่ะ ไป bet 10แล้วกันทุกคนนะ วัดใจกันหน่อยแม่หมุนไป30 auto นะทุกคน เทอร์โบก็ยังเปิดอยู่นะและยังไม่ได้ปิดนะคะแม่ มาค่ะ มาค่ะแม่ เป็น10ต้องปังนะ ถ้าได้เข้าฟรีเกมนี่คือก็ ต้องรอดแล้วแหละแม่ คือต้องรอดนะ ต้องรอดแล้วจังหวะนี้ ไม่เข้าฟรีเกม มาเข้าฟรีเกมถือว่าสวยทุกคน เมื่อกี้นะคะ ก็ตอบแชทนะคะ เพื่อนนะ ทักไป <laughs> เที่ยว คือช่วงนี้งดออกนะทุกคนก็ ยังไม่ไปนะแม่นะ ยังไม่ไปอ่ะทุกคนอ่ะ เฮ้ย กระโดดมา900แล้วค่ะแม่ สวยงาม อ่ะ มาค่ะทุกคน หัวจะปวดนะ คือ ทุกคน มาอย่างไกล อ่ะ ทุน170ทุกคน กระโดดมา 1,600แล้วค่ะแม่ เหลือ5หมุน อ่ะคูณนี่ เอาดิ ทำไมมันสวยอย่างนี้ โห ถ้าฟรีมาก็คือสวยเลยทุกคนนะ เพราะว่ามันเริ่มคูณที่20แล้วนะทุกคนนะ เหลือ4หมุนทุกคน ถ้าเข้าฟรีเกมบอกเลยว่าแจ่มนะ เมื่อกี้เพื่อน อู้แจ่ม แจ่ม แจ๊แดม แจ่ม ว้าว ฟรีเกมซ้อนทุกคน เริ่มต้นที่คูณยี่ อ่ะ ไม่เป็นไรทุกคนนะ ถือว่าเพิ่ม ในการหมุนมากขึ้น อ่ะ เข้าฟรีเกมถึงมันจะซ้อนแล้วแบบ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ทุกคน ฟรีเกมซ้อนฟรีเกมมันไม่ค่อยแตกไงทุกคนนะ แต่ก็ดีกว่าไม่ได้เข้านะทุกคนนะ แตกนิดๆหน่อยๆก็ยังเพิ่มนะทุกคน เพิ่มดีกว่าไม่มีเพิ่มทุกคน คูณ26แล้วค่ะแม่อะ10หมุนไปดิหมุนเบาๆสวยงาม วันนี้สาวก้ำวะ สาวถ้ำของเรานะทุกคน เปิดมา นี่ค่ะฟรีเกมรอบนี้จบนะคะลิไม่ไปต่อแล้วค่ะแม่ คือมาไกลมากอะ ดูซิว่าจะจบที่คูณเท่าไหร่ ดูซิว่าจะจบที่คูณเท่าไหร่ ดูสิ ดูสิ อุ้ย2,900โอ้โห หน้าแดงมาทุกคน เอ้ยหน้าเขียวแดงเฮ้ย คูณ3สิ เจ็บเจ็บไป วันนี้ โคตรได้นะทุกคนสาวถ้ำ ปกติฟรีเกมซ้อนฟรีเกมไม่ค่อยปังนะทุกคนนะบอกเลยนะว่า ไม่ค่อยปังนะจากที่เล่นมาคือวันนี้ปังเฉย เอาสิ เอาสิ คูณ38แล้วค่ะแม่ คูณก็สวยมาก ว้าว ว้าวเลยอ่ะ ว้าวมาก ว้าวมากแม่ ยังไงเอาทุกคนเดี๋ยวนี้ขอหยุดอยู่ที่ 4,000 แล้วกันทุกคนนะ คือมาไกลมากนะ ทุน170นะทุกคนก็ <laughs> กระโดดนะทุกคนขึ้นมา 4,000 นะคะโดยใช้เวลาประมาณ20 นาทีนะทุกคน โอเคนะคะใครที่ชอบเกมนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ลีด้วยแล้วกันนะคะทุกคนนะคะส่วนใครอยากจะเล่นค่ายเดียวกันก็ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะหรือว่าใครหาลิงก์ไม่เจอก็ไป search หาใน Google นะ ที่ Megagame 65นะทุกคนนะอยู่อันแรกเลยนะทุกคนอ่ะ ก่อนจากกันไปนะคะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง Lisa Slot X2 ไว้แล้วก็ช่องสำรองของลีด้วยแล้วกันนะทุกคนนะจิ้มไว้ที่หน้าโปรไฟล์นะลีปักไว้ให้เรียบร้อยนะคะแม่ ก็ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมกันถึงจะน้อยนิดแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กันได้ด้วยการคอมเมนต์นะคะให้กำลังใจกันหรือว่าขอเกมได้นะทุกคนโอเค วันนี้นะคะลีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคน เกมหน้านะขอเกมเข้ามาได้เด้อ บ๊ายบายค่ะ